จะสังเกตได้ว่านะคะ ตรงนี้จะเป็น grille แล้วก็เราทำการทดสอบโดยการใช้กระดาษนะคะนำไปจ่อใกล้ๆ แล้วก็สังเกตว่าพัดลมจะดูดกระดาษขึ้นไปติดที่ grille เลยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะรู้สึกเย็นขึ้นไหมคะ
ยิ่งขึ้นค่ะ
เย็นขึ้นเลยนะคะ
จ้ะ
ใช่ค่ะ
เมื่อก่อนร้อนมากใช่
เมื่อก่อนร้อนมากๆแล้วก็มาติดตั้งพัดลมหลังคาแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
เมื่อก่อนร้อนมากค่ะ ดีขึ้นค่ะ
ดีขึ้นเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่ร้านฮันน่าต๊อกบกกี้ค่ะ ที่ BTS บางจากโซน บางจากสแควร์ค่ะ ซึ่งมีร้านอาหารมากมายหลากหลายเลย
It's the end of the month and the weekend. I'ma spend this check, everything on me. Yeah, I'ma tip myself.
ร้านนี้นะคะเป็นร้านอาหารเกาหลีค่ะ ขายดีมาก ๆ เลยออเดอร์เข้ามาตลอดเวลาเลยนะคะ มีทั้งแบบ Take away แล้วก็ Delivery ค่ะ สามารถสั่งผ่านทางแอปพลิเคชันได้ด้วยนะคะ ซึ่งร้านนี้นะคะจะมีที่เด็ดเลยก็คือต๊อกบกกี้ค่ะ ไก่ทอดบิบิมบับนะคะ อาหารเกาหลี original โดยเจ้าของนะคะ เป็นคนเกาหลีแท้ ๆ เลยนะคะ ติดต่อทีมงาน Padlomdee พัดลมโรงงาน Horsepower เข้ามาแก้ไขปัญหาความร้อนในวันนี้ค่ะ ตอนนี้นะคะทีมช่างกำลังทำการติดตั้งพัดลมหลังคารุ่น BOKM 202 ค่ะ ซึ่งเป็นรุ่นที่เหมาะกับร้านอาหารนะคะ หรือว่าโซนที่มีเตามีความร้อนสูงค่ะ รุ่นนี้นะคะจะแรงกว่ารุ่น BOKM 201 ค่ะ จะทำการดึงอากาศ ดึงความร้อนสะสมจากภายในร้านออกสู่ภายนอกได้อย่างรวดเร็วเลยค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะ ทีมช่างกำลังติดตั้งโดยการกรีดฝ้าอยู่ค่ะ ร้านนี้นะคะจะมีหลังคา 2 step ค่ะ step แรกจะเป็นฝ้า แล้วก็ด้านบนจะเป็นหลังคานะคะ ทีมงานจะทำการติดตั้งพัดลมหลังคาที่ด้านบน และตรงฝ้านะคะ เราจะทำการเปิดแล้วก็ติดช่องระบายอากาศให้ค่ะ ส่วนระบบไฟฟ้านะคะ เรามีบริการครบวงจรค่ะ เราจะมีช่างไฟมืออาชีพในการเดินระบบไฟฟ้า แล้วก็ติดตั้งสวิตช์ควบคุมให้ค่ะ ตอนนี้นะคะทีมช่างทำการติดตั้งพัดลมหลังคาระบายอากาศรุ่น BOKM 202 เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ จะสังเกตได้ว่านะคะ ตรงนี้จะเป็น grille แล้วก็เราทำการทดสอบโดยการใช้กระดาษนะคะนำไปจ่อใกล้ๆ แล้วก็สังเกตว่าพัดลมจะดูดกระดาษขึ้นไปติดที่ grille เลยนะคะ การใช้งานนะคะง่ายๆค่ะ สามารถเปิดสวิตช์ตรงนี้ได้เลยค่ะ ตรงนี้นะคะ ปิดกดเปิดนะคะ ไฟสีฟ้าจะขึ้นค่ะ ตอนเช้านะคะ แนะนำให้เปิดไว้ก่อนนะคะ เพื่อทำการดูดความร้อนสะสมนะคะ ไม่ให้ความร้อนสะสมแผ่ลงมาค่ะ แล้วก็เปิดไปเรื่อยๆนะคะ พัดลมจะทำการดูดความร้อนที่เป็นความร้อนส่วนเกินที่ฮูดดูดควันดูดไปไม่หมดนะคะ หรือว่าเตาแก๊สหม้อต้มต่างๆ ดูดความร้อนนะคะ ออกไปจากนอกตัวร้านนะคะทำให้อากาศถ่ายเทมากขึ้นค่ะ เป็นยังไงบ้างคะรู้สึกเย็นขึ้นไหมคะ
ยิ่งขึ้นค่ะ
เย็นขึ้นเลยนะคะ
จ้ะ
ก่อนที่มีการติดตั้งพัดลมหลังคา การทำงานในครัวจะรู้สึกว่าร้อนอบอ้าวนะคะคุณพี่รู้สึกร้อนไหมคะ
ใช่ค่ะ
อยู่หน้าเตาตลอดเวลาเลย
เมื่อก่อนใช่ไหมคะเมื่อก่อนร้อนมากใช่
ใช่ค่ะ เมื่อก่อนร้อนมากๆแล้วก็มาติดตั้งพัดลมหลังคาแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
เมื่อก่อนร้อนมากค่ะ ดีขึ้นค่ะ
ดีขึ้นเลยค่ะ เพราะว่าแก้ปัญหาได้อย่างตรงจุดนะคะ เพราะว่าความร้อนลอยระอุสะสมอยู่ที่ภายในห้องนะคะ ไม่มีทางระบาย พัดลมตัวนี้นะคะ จะทำการดูดความร้อนภายในห้องออกสู่ภายนอกห้องได้อย่างรวดเร็วเลยค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ หากใครนะคะสนใจให้มืออาชีพทางด้านระบบระบายอากาศเข้ามาแก้ไขปัญหาความร้อนนะคะ สามารถติดต่อได้นะคะมาที่พัดลมโรงงาน Horsepower ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องเราเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะคะ